วันนี้ลองมาดู กำที่บอกค่อย หันบ่อยๆนะครับ นะครับลองมาดูเลยนะครับ กันใจนะครับกันใจ อ่ากันใจเขียน ก็อ่านว่าเป็นกันใจครับแต่ภาษาบาลีไม่จะเขียนแบบนึงนะครับ เพื่อนจะใจ ค่ะตัวเนี้ยนะครับตัวตัว ตัวจะ ตัวเนี้ยสองตัวนะ เป็นหางตรงนะครับ แบบนี้อ่านว่ากันใจนะครับกันใจ ตัวกะเป็นพยัญชนะต้นของตัวเนี้ยตัวนี้นะครับ บ่ต้องมีไม้ กักหรือไม้พัดไม้หันอากาศเนี่ยนะไม่บ่มีนะฮะอ่านว่ากันนะครับ ตัวจะนะครับมีสระอยู่ตัวตัวนี้นะฮะคือไม้เก๋กับ ตัวเนี้ยเนี่ยครับ เป็นสระไอครับ กันใจนะครับอ่านว่ากันใจครับ กษัตริย์นะครับกษัตริย์ กษัตริย์ ตัวโซสะครับจะ มีเขียนหลายแบบนะฮะหันหันมาก็เขียนหลายแบบนะ แบบนี้ก็มีนะฮะฮะ กษัตริย์นะครับกษัตริย์ ตัวใจตัวตัวตัวสะสอสีสอเสือนะฮะ เขียนแบบนี้ก็มีนะครับ ใจตัว ตัวกะ ตัวละลำไปเป็นละหงเนี่ยฮะ ใจ ตัวสะนะครับสบนะสะ อ่านี่ก็อ่านว่าขสัตนะครับขะนะขสัตนะครับขสัต อ่าแบบนี้ก็มีนะฮะเต็มยศเลยแบบนี้ นะครับอันนี้เต็มยศเลยขสัตนะครับขสัตลิยะนะฮะขสัตเหมือนกันนะขสัต หันหันที่หันมาก็มีอยู่สามแบบเนี่ยนะ กุโสดี โสนี่มันจะเป็นภาษาบาลีนะฮะ นะฮะไม้เก๋กับไม้กานะควบกับไอ้ตัวสะเนี่ยอ่านว่าโสนะครับในภาษาบาลีเนี่ย อ่าถ้า ในภาษาถ้าบ่มีไม้กักอยู่ข้างบนเนี่ยหรือ ไม้พัดไม้กักเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ย ถ้ามีอยู่บนนี่เป็นสระเอาแต่อย่างในลักษณะนี้ก็คือ เป็นสระโอครับในภาษาบาลีนะ ดีดีเอามาไว้ทางลุ่มนี่นะครับ เอาตัวเอาตัวดะมาไว้ทางลุ่มนี่ใส่สระอีทางบนนะ อ่านว่ากุโสดีนะครับ เกิดนะครับ เขาจะหันกำ แบบอี้เบิดๆเกิดนะครับเกิดนะ จะแต่จะหันน้อยกว่าอย่างอี้นะครับ อ่าเอาเอาตัวละตะสะกดนะฮะอ่าอย่างอี้ก็เกิดนะครับ เกิดตัวอี้ก็มีมีนักนะครับมีนักกว่าตัวตัวดะนะครับ แต่อ่าอย่างนี้มันก็เกิดนะฮะมันเกิดมันจะเสียงสั้นหน่อยเกิดนะครับเอามาเขียนเป็นภาษา ปริวัติเลยนะครับ กันชัย กันชัยยะนะครับ กษัตริย์ นะครับ เขียนว่า กษัตริย์แต่อ่านว่าขสัตนะครับขสัตนะครับ เขียนว่ากระ สัตนะฮะแต่อ่านว่าขสัตนะครับขขสัต กุ โส กุโสดีอ่านว่ากุโสดีนะ อ่าอันนี้เสียงสั้นนะแต่ถ้ามีอาเนี่ยก็เกิดเกิดเหมือนกันนะเกิดเหมือนกันนะ แต่ถ้าอ่านี่มันสั้นหน่อยเสียงมันจะสั้นลงคือเกิดนะเกิด กันใจนะครับ กษัตริย์นะครับ ขสัต ขสัต กุโสดี เกิด นะครับ